เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยแปดสิบเก้า คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด บุรุษหนุ่มผู้นี้มีดวงตาเรียวยาวคู่หนึ่ง ใบหน้าประดับไว้ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ดุจแสงตะวันอยู่เป็นนิจ หลักยิ้มตื้นๆ ที่สองข้างแก้ม ช่วยเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างประหลาด แต่คราใดที่มันไม่แย้มยิ้ม คนคล้ายแผ่ซ่านกลิ่นอายเย่อหยิ่งดุดัน ชนิดหนึ่งจากส่วนลึกของไขกระดูก ดวงตาเรียวยาว ราวกับว่าแปรเปลี่ยนเป็นใบมีดคมกริบที่อาบย้อมไปด้วยโลหิต ลีเหยาพอพบเห็นคนผู้นี้ สันหลังพลันเหยียดตรงขึ้นโดยอัตโนมัติ แม้ว่าจะอยู่ห่างกันหลายหมื่นลี้ มันยังคงรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายที่อันตรายอย่างยิ่ง นี่ราวกับเสือร้าย พบพานเสือร้ายอีกตัวหนึ่งในป่า ประหนึ่งพญาอสรพิษ เผชิญกับพญาอสรพิษที่ทัดเทียมกันในรอยแยกของภูเขาหิน คนผู้นี้น่าสะพรึงกลัวยิ่ง เล่าซือมันเป็นใคร หลีเหยาถามหยวนหมานชิวด้วยเสียงแหบต่ำ มันเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของซูเปอร์โนวาเจียงเซิน หลังลำดับที่สองในห่วงโซ่เก้าดารา จั่วเฟยจิง หยวนหมานชิวกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม มันยังมีอีกศักดิ์ฐานะหนึ่งเป็นบุตรชายของจั่วหงอี้ หัวหน้าช่างเกราะของสำนักเกราะทอง คนผู้นี้เติบโตในศูนย์หลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษของสำนักเกราะทอง ต่อมาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซินไห่ ซึมซับแก่นแท้วิชาหลอมสร้าง ของสำนักและวิชาหลอมสร้างของมหาวิทยาลัยทั้งสอง เชี่ยวชาญในการวิจัยพัฒนาและการปรับแต่งชุดรบผลึกวิเศษ เชื่อกันว่ามันจะกลายเป็นหนึ่งในช่างเกราะรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสหพันธ์ ครั้งนี้มหาวิทยาลัยเซินไห่และสำนักเกราะทองที่มาร่วมมือกันได้ นับว่าจั่วเฟยจิงใช้ความพยายามไปไม่น้อย หลีเหยาสูดลมหายใจลึก สำนักเกาะทองเป็นยักษ์ใหญ่ตัวจริงในวงการหลอมสร้าง ขุมกำลังของพวกมันยังแข็งแกร่งกว่าพรรคปราณเหินอีกหลายขั้น มีฝีมือมากที่สุดในการหลอมสร้างชุดเกราะรบ หลายสิบปีมานี้ได้ประดิษฐ์คิดค้นชุดรบผลึกวิเศษอันเลื่องชื่อหลายรุ่น ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในด้านพลังป้องกันสูงและความแข็งแกร่งทนทาน แม้ว่าสำนักเกราะทองจะมีปัญหาอยู่บ้างในการเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ภายใต้แรงกดดันของการปฏิรูปวงการกระบี่บินครั้งใหญ่ ซึ่งก่อให้เกิดกระบี่บินอันทรงพลังรุ่นใหม่ๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่มรดกอันลึกซึ้งที่สั่งสมมานานหลายร้อยปีของพวกมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมองข้ามได้ จัวเฟยจิงเมื่อถือกำเนิดจากสำนักใหญ่เช่นสำนักเกราะทองจากนั้นเข้าสู่ภาควิชาหลอมสร้างของมหาวิทยาลัยเซินไห่รับสืบทอดบาทและจีวรที่แท้จริงของซูเปอร์โนวาเจียงเซินคนเช่นนี้ไหนเลยจะไม่ใช่สุดยอดฝีมือผู้หนึ่ง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เมื่อพบเห็นคนผู้นี้มันก็รู้สึกขนหัวตั้งชันไปทั้งศีรษะ หยวนหมานชิวเหลือบมองหลีเหยาอย่างรังเลอยู่ชั่วขณะก่อนจะกล่าวสืบต่อ ไม่ใช่เพียงเท่านั้นจัวเฟยจริงผู้นี้ยังเป็นเช่นเดียวกันกับเจ้ามันเป็นผู้บำเพ็ญตนประเภทผสมผสานมีพรสวรรค์ทั้งการต่อสู้และวิชาหลอมสร้างมันลุ่มหลงงมงายในชุดรบผลึกวิเศษมาตั้งแต่ยังเยาว์วัยไม่เพียงแต่หลงไหลในการหลอมสร้างแต่ยังมีความทะเยอทะยานในการเป็นผู้ควบคุมชุดรบผลึกวิเศษอีกด้วยมันสำเร็จการศึกษาจากค่ายเปลวเพลิงดุเดือดหนึ่งในสี่ค่ายฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญเกาะชั้นยอดด้วยผลคะแนนดีเยี่ยมที่สุดกลายเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญเกราะรุ่นหลังที่เด่นล้ำที่สุดของสหพันธ์ ค่ายเปลวเพลิงดุเดือดนั้นเทียบเท่ากับค่ายฝึกฟ้าคำรนของเจ้าและเจ้าควรทราบว่ามหาวิทยาลัยเซินไห่มีภาควิชาชุดเกราะสงครามที่เชี่ยวชาญในการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญเกราะชั้นยอด อย่างไรก็ตามในการแข่งขันศึกผู้เชี่ยวชาญเกราะภายในของมหาวิทยาลัยเซินไห่จัวเฟยจริงผู้นี้โคนผู้เข้มแข็งของภาควิชาชุดเกราะสงครามคนแล้วคนเล่าตลอดสามปีซ้อนทั่วมหาวิทยาลัยไร้ผู้ต้านติดทำเอาภาควิชาชุดเกราะสงครามแทบไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ใด คราครั้งนี้มหาวิทยาลัยเซินไห่จับมือกับสำนักเกราะทองร่วมกันพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นใหม่เป็นไปได้มากว่าจัวเฟยจริงรับหน้าที่เป็นนักขับทดสอบนั่นจึงเป็นเหตุผลที่มันจะเป็นผู้แถลงข่าวด้วยตนเอง กล่าวโดยสรุปก็คือในศึกแย่งชิงคำสั่งซื้อชุดรบผลึกวิเศษจำนวนมากของกองทัพในครั้งนี้จัวเฟยจริงผู้นี้ก็คือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้า หลีเหยาหัวใจเต้นโครมคามรีบโคจรพลังสงบสติอารมณ์ทันทีในค่ายฝึกฟ้าคำรนมันเคยพบกับเหยียนเยซือนักศึกษาจากภาควิชาชุดเกราะสงครามแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่นับเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือผู้หนึ่งทว่าเหยียนเยซือผู้นี้ยังห่างไกลจากผู้เข้มแข็งที่แท้จริงในภาควิชาชุดเกราะสงครามของมหาวิทยาลัยเซินไห่แต่ในขณะเดียวกันจัวเฟยจริงในฐานะนักศึกษาภาควิชาหลอมสร้างกลับสามารถปราบพิชิตภาควิชาชุดเกราะสงครามอย่างราบคาบตลอดเวลาสามปีเต็มขณะที่หลี่เหยากำลังครุ่นคิดอย่างซึมเศร้า พลันได้ยินว่างานแถลงข่าวเริ่มขึ้นแล้วม่านแสงขนาดใหญ่ด้านหลังเวทีแถลงข่าวไหววูบเบาๆและภายใต้แสงไฟสีทองเข้มเห็นชุดรบผลึกวิเศษสีเทาหินที่เต็มไปด้วยความอาถรรพ์เผยร่างที่แท้จริงออกมาเบื้องหน้าสายตาผู้คน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอให้ข้าได้นำเสนอชุดรบผลึกวิเศษรุ่นแรกที่เกิดจากโครงการความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเซินไห่และสำนักเกราะทองซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะกลายเป็นชุดรบผลึกวิเศษมาตรฐานของกองทัพสหพันธ์ชุดรบราชันพยัคฆ์ จัวเฟยจิงลุกขึ้นยืนอย่างโออาภาเผยคนผู้นี้ร่างสูงยิ่งทันทีที่ลุกขึ้นยืนก็กรอบโดยทวงท่าสภาวะสยบขวัญผู้คนราวกับพยัคฆ์ร้ายเยื้องกรายลงจากภูเขาในม่านแสงเห็นชุดรบราชันพยัคฆ์เสมือนจริงค่อยๆหมุนตัวอย่างแช่มช้าพร้อมกันนั้นรายละเอียดค่าประสิทธิภาพต่างๆลอยขึ้นที่ด้านข้างทีละชุดทีละชุดตัวแรกที่เกินจริงเหล่านั้นเรียกเสียงอุทานอย่างตื่นตะลึงไม่ขาดสายชุดรบราชันพยัคฆ์นี่เป็นชุดรบผลึกวิเศษขนาดกลางที่มีขีดความสามารถการต่อสู้ในทุกสภาพภูมิประเทศแม้แต่ท่ามกลางการปะทุของคลื่นสัตว์อสูรที่ล้อมรอบไปด้วยสัตว์อสูรจำนวนมหาศาลก็ตามปืนใหญ่แม่เหล็กผลึกวิเศษตรงกลางแผ่นอกมีรูปร่างคล้ายหัวพยัคฆ์คล้ายเปล่งเสียงคำรามในลำคออยู่ตลอดเวลาแผ่สารกลิ่นอายสังหารอันเฉียบคมจนชวนสถานใจและด้วยการเข้าร่วมของสำนักเกราะทองโครงสร้างของชุดรบราชันพยัคฆ์ได้รับการปรับเปลี่ยนอย่างละเอียดมากจากรากฐานด้วยน้ำหนักของชุดรบผลึกวิเศษขนาดกลางแต่มีพลังป้องกันเหนือล้ำกว่าชุดรบผลึกวิเศษขนาดหนักทั่วไปมากแม้ว่าไม่ต้องเปิดใช้งานโล่พลังปราณก็สามารถรับการโจมตีสุดกำลังของแม่ทัพอสูรอย่างซึ่งหน้าได้สามครั้งห้าครั้งนอกจากนี้โดยสมองกลหลักอันทรงพลังที่เป็นผลงานของมหาวิทยาลัยเซินไห่พลังการประมวลผลของมันบรรลุถึงระดับชั้นที่ทรงพลังสุดฟ้าสุดดินในบางสถานการณ์สามารถเปิดฉากตอบโต้โดยอัตโนมัติก่อนที่ผู้สวมใส่จะทันได้ตอบสนองเสียอีก ในบรรดาชุดรบระดับเดียวกันราชันพยัคฆ์ไร้ผู้เทียมทานอย่างแน่นอน จัวเฟยจิงประกาศด้วยความเชื่อมั่นอย่างไรก็ตามหลีเหยายิ่งมองยิ่งรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้องชุดรบราชันพยัคฆ์ที่บอกว่าเป็นรุ่นใหม่เอี่ยมแต่มันกลับมีความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดหลังจากเอียงคอครุ่นคิดอยู่เป็นนานในที่สุดก็นึกออก เล่าซือโครงสร้างโดยรวมของชุดรบราชันพยัคฆ์นี้มิใช่ว่าคล้ายคลึงกับชุดรบพยัคฆ์สังหารที่มหาวิทยาลัยเซินไห่ผลิตออกมาเมื่อไม่กี่ปีก่อนเป็นอย่างยิ่งหรอกหรือ ส่วนรูปแบบการหลอมสร้างเกล็ดเกาะและร่างกายส่วนล่างก็ให้ความรู้สึกของชุดรบผลึกวิเศษเลื่องชื่อของสำนักเกาะทองรุ่นหนึ่งชุดรบเต่าดำไม่ผิดแน่ นี่มันราวกับว่านำชุดรบเลื่องชื่อทั้งสองมาผสานรวมเข้าด้วยกันเช่นนี้ก็ไม่น่าแปลกใจที่การวิจัยและการพัฒนาของพวกมันรวดเร็วยิ่งเพียงไม่กี่เดือนก็สามารถสร้างชุดรบต้นแบบออกมาได้แล้ว แต่ปัญหาก็อยู่ที่นี่เองไม่ว่าชุดรบพยัคฆ์สังหารหรือชุดรบเต่าดำข้าจำได้ว่าพวกมันล้วนใช้สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเป็นส่วนประกอบจำนวนมากมีราคาแพงระยับ ยกตัวอย่างเช่นแกนกระดูกสันหลังของชุดรบพยัคฆ์สังหารถูกหลอมสร้างขึ้นจากกระดูกสันหลังที่ครบถ้วนสมบูรณ์ของสัตว์อสูรประเภทพยัคฆ์ราชสีห์ทั้งชิ้นซึ่งทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบต้องไม่มีแม้แต่รอยแตกร้าวเล็กๆกระดูกสันหลังสัตว์อสูรระดับนี้ไม่ใช่ว่าจะหาพบได้โดยง่ายเช่นเดียวกับชุดรบเต่าดำการหลอมสร้างชุดรบเต่าดำหนึ่งชุดจะต้องใช้กระดองของสัตว์อสูรประเภทเต่าชั้นสูงมากกว่าห้าสิบตัวเป็นอย่างน้อยการนำชุดรบผลึกวิเศษทั้งสองรุ่นมาผสานรวมกันแม้ว่าจะมีพลังต่อสู้แข็งแกร่งสุดเปรียบปานแต่ต้นทุนการผลิตก็ยังคงสูงลิบดิ่วจะไปหากระดูกสันหลังพยัคฆ์ราชสีห์และกระดองของสัตว์อสูรเต่ามากมายปานนั้นมาจากที่ใด ชุดรบผลึกวิเศษเช่นนี้ไหนเลยจะสามารถผลิตเป็นจำนวนมากได้ หยวนหมานชิวดวงตาทอแววงุนงงเช่นกันนางสั่นศีรษะเบาๆกล่าวว่า คำถามนี้เป็นกุญแจสำคัญจริงๆมาดูกันว่าจั่วเฟยจริงจะตอบว่าอย่างไรรอสักครู่ต้องมีนักข่าวถามคำถามนี้อย่างแน่นอน แน่นอนว่าหลังจากจั่วเฟยจิงแนะนำคุณสมบัติพื้นฐานทั้งหมดของชุดรบราชันพยัคฆ์เสร็จสิ้นนักข่าวที่ใจร้อนบางคนก็ถามขึ้นทันทีผู้ที่เข้าร่วมการแถลงข่าวครั้งนี้ล้วนเป็นผู้สื่อข่าวที่ถนัดจัดเจนในด้านชุดรบผลึกวิเศษบางคนยังเป็นผู้เชี่ยวชาญหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษด้วยตัวเองเพียงมองปราดเดียวพวกมันก็มองเห็นเส้นสนกลไหนเช่นกันทราบว่าชุดรบใหม่นี้เจอเกิดจากการผสมผสานรูปแบบของชุดรบผลึกวิเศษเรื่องชื่อทั้งสองแบบเข้าด้วยกันซึ่งจะต้องสิ้นเปลืองสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินจำนวนมากเกรงว่าจะไม่ ตรงตามข้อกำหนดของกองทัพแล้ว เผชิญหน้ากับคำถามที่จี้ถึงจุดตายในคราวเดียวเช่นนี้จั่วเฟยจิงเพียงแย้มยิ้มจางๆกล่าวอย่างเยือกเย็นว่า ถูกแล้วชุดรบราชันพยัคฆ์คือการผสานรวมข้อดีของชุดรบพยัคฆ์สังหารและชุดรบเต่าดำเข้าด้วยกัน ในกระบวนการหลอมสร้างจะต้องใช้สมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินจำนวนมากแต่ทว่าในบรรดาสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินทั้งหมดที่ใช้ในชุดรบราชันพยัคฆ์มากกว่าเก้าส่วนเป็นสมบัติสังเคราะห์ ว่ากระไร ทุกคนในโครงการกระดูกทมิฬรวมทั้งหลี่เหยาผุดลุกขึ้นอย่างลืมตัว ในงานแถลงข่าวเต็มไปด้วยเสียงฮือฮาทันที ในขณะที่อารยธรรมการบำเพ็ญเพียรเจริญรุดหน้ามากขึ้นทุกวัน ความก้าวหน้าของวิทยาการสงเคราะห์สมบัติวิเศษแห่งฝาดิน เทียมก็รุดหน้าไปไม่น้อยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น เม็ดยาจูจีที่มีส่วนช่วยในการฝ่าด่านจูจี สี่หมื่น ปีที่แล้ว เพียงเม็ดยาจูจีเม็ดเดียวก็อาจชักนำมรสุมโลหิตชโลมฝาเป็นสมบัติวิเศษที่ผู้คนต่างต่อสู้แย่งชิงโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใด แต่ทุกวันนี้สามารถสังเคราะห์เทียมได้โดยไม่ลำบากยากเย็นในรูปแบบของยาเสริมสร้างความแข็งแกร่ง คนผู้หนึ่งขอเพียงพอมีฐานะอยู่บ้าง สามารถรับประทานได้มากเท่าที่ต้องการ อย่างไรก็ตาม สมบัติวิเศษแห่งฝาดินที่ใช้ในการหลอมสร้างชุดรบผลึกวิเศษ ส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทแกนอสูรและกระดูกสัตว์อสูรมีข้อกำหนดที่เข้มงวดในเรื่องความแข็งแกร่งทนทานและพลังปราณที่อยู่ภายใน ความก้าวหน้าของวิทยาการสังเคราะห์เทียมเป็นไปได้ไม่ดีนัก แต่จู่ๆภาควิชาหลอมสร้างแห่งมหาวิทยาลัยเซินไห่กลับประกาศว่าสามารถสังเคราะห์สมบัติวิเศษแห่งฝาดินสำหรับชุดรบผลึกวิเศษได้มากกว่าเก้าส่วน ระดับความแข็งแกร่งอันเหนือความคาดหมายนี้ยอมสร้างความตื่นตะลึงให้แก่ผู้คนอย่างสุดแสน นับตั้งแต่กองทัพประกาศโครงการประกวดราคาสำหรับชุดรบผลึกวิเศษมาตรฐานของกองทัพ หลายฝ่ายก็เริ่มเปิดตัวโครงการวิจัยและพัฒนาชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมากอย่างแข็งขัน แต่หลายฝ่ายล้วนหลงผิดอยู่ในแนวความคิดคล้ายๆกัน เพื่อลดต้นทุนและบรรลุถึงความสามารถในการผลิตจำนวนมาก ทุกคนพากันตัดทอนสมบัติวิเศษแห่งฝาดินที่จำเป็นต้องใช้ออกไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นไม่ว่าความแข็งแกร่ง ความทนทาน ความสามารถในการโจมตี ความสามารถในการป้องกัน ความสามารถในการเคลื่อนไหว ทุกอย่างลดต่ำลงไปมาก จัวเฟยจิงประกาศก้องอย่างทรนงภาคภูมิ มหาวิทยาลัยเซินไห่เราจะไม่เดินไปในทิศทางนี้ ในความเห็นของเราแม้แต่ชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก ก็ยังต้องคงความสามารถในการรุกลับที่แข็งแกร่งเอาไว้ เพื่อที่จะได้กลายเป็นมัจจุราชแห่งสนามรบที่แท้จริง เพียงแค่ปรากฏตัวก็ทำให้สัตว์อสูรหวาดกลัวจนหัวหด ดังนั้นแนวความคิดของมหาวิทยาลัยเซินไห่เราไม่ใช่หาทางลดการใช้สมบัติวิเศษแห่งฝาดิน แต่เป็นการทุ่มเทอย่างสุดความสามารถเพื่อพัฒนาวิทยาการสังเคราะห์สมบัติเทียม ซึ่งความจริงมหาวิทยาลัยเซินไห่ได้ดำเนินการในแนวทางนี้เป็นเวลากว่าหลายร้อยปีแล้ว เราได้ลงทุนทรัพยากรจำนวนมหาศาลใช้เวลาหลายชั่วอายุคนของอาจารย์และนักศึกษาในการทำงานหนักท่ามกลางหยาดเหงื่อและน้ำตาในที่สุดวันนี้ก็สำเร็จผล ยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างกระดูกสันหลังของชุดรบราชันพยัคฆ์ในกระบวนการหลอมสร้างแบบดั้งเดิม จะต้องใช้กระดูกสันหลังของสัตว์อสูรพยัคฆ์ราชสีห์ตามธรรมชาติในการหลอมสร้าง และหากว่าไม่สมบูรณ์หรือมีรอยแตกเล็กๆ ก็จะใช้ไม่ได้ทันที แต่ยามนี้พวกเราใช้โลหะผสมถังสแตน บิสมันผนวกกับวัสดุพิเศษบางอย่าง และผ่านวิธีการลับหลายชนิด เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งทนทานของกระดูกสันหลังโลหะผสมที่สังเคราะห์ขึ้น สามารถบรรลุถึงระดับคุณภาพมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวัสดุธรรมชาติ ซึ่งมากเกินพอสำหรับชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก เช่นเดียวกันกับแผ่นเกล็ดเกาะ ซึ่งเดิมทีหลอมสร้างจากกระดองของสัตว์อสูรประเภทเต่า แต่ตอนนี้สามารถแทนที่ได้ด้วยวัสดุโลหะผสมที่หลอมสร้างด้วยกรรมวิธีลับ ในชุดรบราชันพยัคฆ์เราใช้สมบัติวิเศษสังเคราะห์รวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง ชนิด หากดำเนินการผลิตอย่างน้อย สามพัน ชุด ต้นทุนเฉลี่ยของแต่ละชุดจะลดลง เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ ล้านต่อชุด มิผิด ราคานี้จะยังคงสูงกว่าชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก ที่ฝ่ายอื่นๆผลิตออกมา หรือบางทีอาจจะมีราคาสูงกว่าเป็นเท่าตัว อย่างไรก็ตาม เรามีความเชื่อมั่นในความสามารถการสู้รบของชุดรบราชันพยัคฆ์ ชุดรบผลึกวิเศษในระดับเดียวกัน ต่อให้ผนึกกำลังกันสามชุด ยังคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของราชันพยัคฆ์ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หลี่เหยาค่อยระบายลมหายใจยาวอย่างโล่งอก ปาดเช็ดเหงื่อที่ไหลซึมบนหน้าผาก มหาวิทยาลัยเซินไห่ ไม่ว่าอย่างไรก็ยังคงยึดมั่นอยู่บนเส้นทางชั้นยอด แม้ว่าจะเป็นชุดรบผลึกวิเศษรุ่นผลิตจำนวนมาก แต่ต้นทุนการผลิตก็ยังมากถึงกว่า สี่ร้อย ล้าน มีหนำซ้ำยังเป็นราคาในการหลอมสร้างปริมาณมากกว่า สามพัน ชุด เทียบกันแล้วชุดรบกระดูกทมิฬมีราคาย่อมเยาวกว่ามาก ตามการคาดการณ์ของทุกคนขอเพียงผลิตที่ปริมาณมากกว่า หนึ่งพัน ชุด ต้นทุนเฉลี่ยสามารถคงอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้าน หรือไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ในด้านของต้นทุนการผลิต ชุดรบกระดูกทมิฬยังคงเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ไม่ทราบว่าขีดความสามารถในการสู้รบของราชันพยัคฆ์จะแข็งแกร่งสักเท่าใด ขณะที่กำลังคุ้นคิด ภาพของงานแถลงข่าวก็ปั่นป่วนขึ้นมาอีกครั้ง เห็นหน้าจอภาพมายาขนาดใหญ่ส่องลงมาจากทุกด้าน แต่ละหน้าจอเริ่มฉายภาพการต่อสู้ของชุดรบราชันพยัคฆ์ภายใต้การขับของจัวเฟยจริง ล้วนเป็นฉากการต่อสู้จริงที่น่าแตกตื่นสถานใจเป็นอย่างยิ่ง